สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ
เบาๆนะเบา
เราอยู่ในบ้านพี่นายกันนั่นเองนะวันนี้เราจะมาเล่นอะไรพี่ บอกดิ พี่บอกดิ พี่บอกดิวันนี้เราจะเล่นอะไร
ๆเล่นสนุก
ใช่ เล่นสนุกเกอร์ <laughs> รอเล่นนะทุกคนเราอยู่ map ทิ้งไว้นะ ถ้าแบบแปลเป็นภาษาไทยมันเรียกว่าทิ้งไว้ ความจริง map มันชื่ออะไรนะพี่
ฟอสเคน
เออ แปลว่าทิ้งไว้ไหม
ไม่รู้
เออ เนาะ เรามาดูกันว่าตอนนี้ใครจะได้เป็นนะ แต่ตอนนี้เราขอข้ามฉากไปก่อนแล้วกันนะคะ โอเค ทุกคนใกล้แล้ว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  ป้าพี่ รอบสุดท้าย
เฮ้ยพี่จะเป็นแล้วเหรอไม่ใช่ ไอ้ตัวนี้แหละที่พี่อยากซื้อ ที่พี่ซื้อไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย นี่ไงพี่ เราเกิดด้วยกันเลย โอเคไหม เราเป็นตัวนี้นั่นเอง มันจะกากก็ไม่เป็นไรนะทุกคน เพราะว่าสำหรับเรานะ เราเป็นคนที่แบบเสียไอ้นั่นเยอะมาก และเป็นคนที่อ่อน เพราะว่าเราเพิ่งมาเล่นวันนี้นั่นเอง เราก็ไม่ได้ ชำนาญเนาะ เดี๋ยวเราก็เลยชำนาญเองทุกคน พี่ไม่ทำอะไร อ๋อ ทำด้วย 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 ซ่อมไฟ ซ่อมไฟ ทำด้วย ทำด้วย ทำผิดอ่ะ นี่ อ้าว เดี๋ยว เอาใหม่ เอาใหม่ นี่นะ แล้วก็อันนี้ไป เสร็จแล้ว โอเค เอาผิดดิ เว้ย เสร็จแล้วอันต่อไป ง่ายมากทุกคน โอเค เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เดินเฉยๆ เดินแบบชิวๆ พี่บ็อกซี่โคล่าไหมพี่
ไม่มี
อยากได้บ็อกซี่โคล่า เครื่องไฟ โอเค เรียบร้อย เสร็จ ต่อ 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 ตึง อยากได้บ็อกซี่โคล่า ถ้าเจอแล้วบอกหนูหน่อยนะ ไปเอา โห มืดมาก
ฆาตกร
ฮะ
ฆาตกร
ใคร
ฆาตกร
อยู่แถวนี้เหรอ
น่าจะเออฮ่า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 
อะไร
ให้พี่มาดูนี่ดิ
อะไร
มาดูนี่เลย
โอ้ย ใช้ skill แล้ว
อ๋อคนนี้ไง
โอเค แบบ คือแบบ โอ้ เออ วันนี้มีคนซ่อมแล้ว ไม่ดูดิ เออ ชิลนะ ชิลเลยเนาะ มาดูดาดฟ้าดีกว่า หนูอยากจะให้แบบสมมติว่าพี่คือฆาตกรได้ไหม สมมติได้ไหมอ่ะหนึ่งสองสามสมมติพี่เป็นฆาตกรนะ อ้าว ไม่ลงมา โหพี่ ไม่ challenge เลยอ่ะ
ฆาตกรเขาก็ไม่ต้องมาลงไปทุกคนหรอก
เย่
ไม่รู้ไม่ได้คือ
เย่เย่เย่
เก็บหน่อยไป
โอเค พี่เปลี่ยน map เลยนะ
มาพิมพ์แม่ไปเลย
โอเค เดี๋ยวเราจะเล่นกันนะคะ ให้พี่เขาไปฟาร์ม Attack on Titan ของเขาไป เราก็จะเล่นอันนี้กัน
อยากได้หอกสายฟ้า
พี่เขาอยากได้หอกสายฟ้านั่นเองนะทุกคน เข้าไป อาจจะได้ยินเสียงพี่เขาอยู่นะ เพราะว่าเราอยู่นั่งใกล้กันมาก รอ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  เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนะทุกคน เอ้ย ตามหนูได้ 143 สามเชเรียบร้อยทุกคนจะได้แล้ว
เปิดเพลงให้ฟัง
โอ้โห อะไรเนี่ยพี่ เฮ้ยทำไมนอนหลับ รอบนี้
เรารู้พี่เล่น TikTok มาแล้วเจอ
รอบนี้มันมีแอนิเมชันอะไรเลยอะพี่ เอ้ย คนเดิมโอ้ย ก็งงอยู่เนาะฆาตกรค่ะ อุ้ย อย่า ช่วยด้วย อย่าโหนี่นะ แทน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  แทนแทน กัน
Maybe it's time to rage quit, eh?
โดนบีบคอทีเดียวตาย โหโดนบีบคอทีเดียวตาย เอาล่ะ วันนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนนะคะ ไม่มีเวลามาก Goodbye คลิปนี้ 5 นาที